สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับอิงอีกครั้งนะคะ ที่นี่ช่อง INKEY'S BOOKPACKER ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ อิงจะมารีวิวหนังสือนะคะสามเล่มค่ะ ที่เป็นหนังสือดีนะคะ แต่น่าจะไม่ได้ไปต่อกับอิงนะคะ มีหลากหลายเหตุผลนะคะสำหรับคนเราที่จะ เลือกที่จะไม่อ่านหนังสือเล่มนั้นๆต่อนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเหตุผลเรื่องของการแบ่งเวลาของตัวเองนะคะ อย่างอิงเองนะคะ เดี๋ยวนี้ก็ พอมีบางช่วงนะคะ ที่งานยุ่งเกินไปเนาะก็การอ่านหนังสือเล่มที่มันมีความหนาเยอะๆนะคะ ก็อาจจะไม่เหมาะกับอิงนะคะในช่วงนั้นนะคะ หรือว่าสองนะคะ เนื้อหาของหนังสืออ่ะอาอาจจะไม่ได้อยู่ในความสนใจของเราในช่วงนั้นนะคะ ก็คือเราอาจจะไม่ต้องรีบอ่านมันนะคะ หรือว่ายังไม่อยากรู้ตอนนี้ก็ได้นะคะสามก็คือภาวะอารมณ์ค่ะ ถ้าเนื้อหาของหนังสือเล่มนั้นนะคะ ไม่ได้ตอบโจทย์กับภาวะอารมณ์ของเราในช่วงนั้นนะคะ ก็อาจจะทำให้หนังสือเล่มนั้นๆเนี่ยไม่ได้ไปต่อได้นะคะ อย่างเช่นว่าสมมุติว่า ช่วงนั้นเนี่ยชีวิตมีแต่ความบันเทิงเริงใจเนาะอ่าเวลาที่เราอ่านหนังสือที่เป็นสาระนะคะ ร่างกายจิตใจเรานะคะ ก็อาจจะพร้อมรับข้อมูลความรู้นั้นนะคะ แต่ถ้าช่วงไหนที่ชีวิตเราแบบเอออาจจะมีความเครียดเยอะแล้วนะคะ มีความซับซ้อนเยอะแล้ว การอ่านหนังสือที่มีเนื้อหาความรู้หนักๆก็อาจจะไม่เหมาะกับเรานะคะ ก็อาจจะต้องเปลี่ยนเป็นหนังสือที่ให้ความตื่นเต้นบันเทิงแทนแบบนี้นะคะ ซึ่งการที่เรานะคะไม่ได้อ่านเล่มไหนหรือไปต่อกับเล่มไหนไม่ได้นั้นก็ไม่ได้แปลว่าหนังสือเล่มนั้นไม่ดีนะคะ แต่อย่างที่บอกว่ามันอาจจะไม่เหมาะกับเราในช่วงเวลานั้นๆก็ได้ค่ะ และหนังสือเล่มแรกนะคะ ที่เป็นหนังสือที่ดีแต่อาจจะไม่ได้ไปต่อกับอิงแล้วนะคะ คือเล่มนี้ค่ะ ตึง เซเปียนค่ะ เซเปียนนะคะ อิงอ่านไปอ่ะเอาให้ดูเลยว่าคั่นไว้ตรงที่หน้าไหนนะคะ อิงอ่านไปจนถึง หน้าสองร้อยสามสิบค่ะทุกคนนี่ค่ะคั่นไว้เลยนะคะ สำหรับอิงนะคะเซเปียนเป็นหนังสือที่ดีนะคะ แล้วก็อิงก็ชอบมากเลยนะคะ ในช่วงที่แบบกำลังเล่าเรื่องประวัติศาสตร์ เรื่องอดีตเก่าๆนะคะ ว่าเราเป็นมนุษย์ดึกดำบรรพ์นะคะ เป็นเผ่าพันธุ์ดึกดำบรรพ์ที่มีวิวัฒนาการอะไรยังไงนะคะ แต่ว่าหลังจากที่ได้อ่านไปประมาณเนี่ยก็เกือบครึ่งเล่มนะคะ อาจจะเกิดจากความวุ่นวาย ความเครียด ความ ยุ่งเหยิงในชีวิตของอิงในช่วงนั้นก็ได้นะคะทำให้อิงเนี่ยไม่ได้คิดที่จะหยิบหนังสือเล่มหนาๆแบบนี้มาอ่านต่อนะคะแล้วก็รู้สึกว่า ช่วงครึ่งครึ่งเนี้ย ครึ่งแรกที่อ่านไปแล้วว่าค่อนข้างสนุก แล้วก็กำลังเริ่มเข้าสู่ช่วงที่เป็นทฤษฎีที่แอบน่าเบื่อนิดนึงสำหรับอิงนะคะ ทีนี้มันก็เลยทำให้อิงเนี่ยรู้สึกตัดสินใจยากที่จะหยิบขึ้นมาอ่านต่อนะคะ ก็เลยตอนนี้หยุดอยู่ที่หน้าสองร้อยสามสิบหรือว่าถ้าเป็นหัวข้อเนาะก็คือบทที่เก้าค่ะ ลูกศรแห่งประวัติศาสตร์นะคะ ถ้ามีโอกาสนะคะ จริงๆแล้วอิงก็อยากจะหยิบขึ้นมาอ่านให้จบนะคะ เพราะว่าเป็นหนังสือในตำนานที่ใครๆนะคะ ก็อ่านนิยมอ่านกันจนกระทั่งเข้าไปถึงเล่มสองเล่มสามกันแล้วนะคะ อิงก็ยังอ่านไม่จบเล่มนี้เลยนะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะว่าเป็นหนังสือหนึ่งเล่มนะคะที่ค่อนข้างหนานะคะ แล้วก็เป็นหนังสือที่ดีแต่อาจจะไม่ได้ไปต่อกับอิงนะคะ กับเล่มเซเปียนค่ะ เล่มที่สองนะคะก็เป็นหนังสือที่ดีอีกเล่มนึงนะคะแล้วก็เป็นหนังสือที่ตอนแรกเนี่ยอิงให้ความสนใจแล้วก็อยากหามาอ่านมากนะคะค่อนข้างตามหามาเลยนะคะแต่ว่าพอได้มาแล้วนะคะ <laughs> ความอยากได้ก็อาจจะลดลงนะคะแล้วก็เรื่องของการแบ่งเวลาในการอ่านก็อาจจะน้อยลงกับเล่มนี้ค่ะ The Bitcoin Standard นะคะช่วงแรกที่อิงตามหาหนังสือเกี่ยวกับ Bitcoin นะคะคือเล่มนี้ก็เป็นเล่มที่เรารู้สึกว่าเป็นเล่มที่น่าจะมีการให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องราวของ Bitcoin ได้อย่างครบถ้วนนะคะอิงก็เลยเลือกที่จะซื้อเล่มนี้มาอ่านเพื่อทำความเข้าใจเนาะเสริมสร้างความรู้เกี่ยวกับเรื่อง Bitcoin นะคะสำหรับเล่มนี้นะคะอิงอ่านไปได้ถึงหน้า หนึ่งร้อยเท่านั้นค่ะ <laughs> นี่ค่ะถึงหน้าหนึ่งร้อยหัวข้อลัทธิชาตินิยมทางการเงินและจุดสิ้นสุดของโลกเสรีนะคะเพิ่งอ่านถึงตรงนี้นะคะแล้วก็ยังไม่ได้ไปต่อนะคะเนื่องด้วยว่าอาจจะเป็นเพราะว่ากระแสนะคะเรื่องราวของ Bitcoin เนี่ย ในปัจจุบันอาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงมากขึ้นไปจากในเล่มนี้แล้วนะคะตอนที่อิงติดตามข่าวเนาะก็เลยทำให้อิงรู้สึกว่าเออเล่มนี้อาจจะเป็นอีกเล่มนึงที่อิงไม่ได้ไปต่อเนาะเพราะว่าเนื้อหาของ Bitcoin ในปัจจุบันนะคะมันอาจจะอัปเดตกว่าเล่มนี้และการอ่านเล่มนี้ต่อไปไม่แน่ใจว่าจะเป็นข้อมูลที่แบบ เหมือนเอ่อถอยหลังไปแล้วหรือเปล่าหรือยังไงนะคะแต่ว่าอย่างที่บอกว่าถ้ามีเวลาก็อยากจะอ่านให้จบนะคะจะพยายามแต่ว่าจะบอกว่าค่อนข้างยากนะคะมีโอกาสน้อยมากที่อิงจะจะจบกับเล่มนี้นะคะก็เลยเป็นอีกเล่มนึงนะคะที่อิงอาจจะไม่ได้ไปต่อค่ะกับ The Bitcoin Standard ค่ะ เล่มสุดท้ายอย่างไม่น่าเชื่อนะคะก็คือเล่มนี้ค่ะ Billion Dollar Whale นะคะชื่อภาษาไทยคือตุ่นพันล้านวาฬลวงโลกนะคะจริงๆแล้วนะคะเล่มนี้เป็นเล่มที่เล่าเกี่ยวกับเรื่องของ fraud เนาะเรื่องของอาอาชญากรรมทางการเงินนะคะเป็นเรื่องของนักต้มตุ๋นระดับโลกนะคะซึ่งจริงๆเนี่ยเรื่องราวค่อนข้างสนุกนะคะแต่อย่างที่บอกว่าหนังสือค่อนข้างหนา สำหรับ Billion Dollar Whale นะคะอิงอ่านไปจนถึงหน้าสองร้อยหกสิบสองแล้วนะคะก็คือเกินครึ่งเล่มแล้วนะคะอยู่ตรงหัวข้ออ่า อยู่ประมาณบทที่สามสิบนะคะก็คือ American Pie หกร้อยแปดสิบเอ็ด ชิ้นการปล้นครั้งที่สามนะคะคืออิงรู้สึกว่าเล่มเนี้ยจริงๆเป็นหนังสือที่ค่อนข้างเข้าทางอิงเนาะเพราะว่าอิงอ่ะชอบอ่านแนวสืบสวนสอบสวนใช่ไหมคะหรือว่าแนวเนี่ยอาชญากรรมแนว suspense and mystery อะไรแบบนี้นะคะเล่มเนี้ยจริงๆอ่ะไม่ได้เป็นเนื้อหาหนักๆเท่าไหร่นะคะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับความซับซ้อนในการอ่าทำธุรกรรมทางการเงินนะคะอาชญากรรมทางการเงินข้ามประเทศข้ามชาตินะคะซึ่งค่อนข้างเปิดโลกเองมากเลยทีเดียวนะคะแต่เหตุผลหนึ่งนะคะที่อิงอาจจะไม่ไปต่อกับเล่มนี้นะคะก็คือ อ่านไปเยอะๆนะคะตัวละครเริ่มเยอะขึ้นนะคะสถานการณ์เริ่มเปลี่ยนเยอะขึ้นนะคะแล้วพอเราไม่ได้อ่านประติดประต่อในเวลารวดเดียวนะคะมันก็ทำให้อิงรู้สึกว่าเออมันอาจจะกลับมา อ่า contact นะคะประติดประต่อเรื่องราว คือพอเราไม่ได้อ่านอย่างต่อเนื่องอย่างรวดเดียวอย่างเงี้ยนะคะ ก็ทำให้เรื่องราวไม่ค่อยประติดประต่อเนาะ มันก็อาจจะยากนิดนึงในการที่จะกลับไป recall ทำความเข้าใจว่าเอ้ยก่อนหน้านี้คือตัวละครตัวเนี้ยเป็นใคร <laughs> อะไรแบบเนี้ยนะคะ แล้วก็ชื่อตัวละครชื่อประเทศ วิธีการจดชื่อบริษัท วิธีการทำอาชญากรรมค่อนข้างซับซ้อนนะคะ เพราะเป็นเรื่องของการเงินนะคะ อันดับแรกคือเหมือนแบบต้องทำความเข้าใจเรื่องการเรื่องการทำบริษัทในแต่ละประเทศก่อน เสร็จปุ๊บก็ต้องทำความเข้าใจเรื่องการแบบ ขอสนับสนุนอะไรอย่างเงี้ย คือมันมันมันซับซ้อนหลาย layer มากนะคะ ถ้าถ้าอ่านบางทียังต้องแบบถอยกลับไปอ่านหน้าเดิมๆก่อน เพราะฉะนั้นมันเป็นอีกเล่มหนึ่งที่ค่อนข้างใช้เวลา ค่อนข้างใช้สติในการ concentrate แล้วก็ต้องการความต่อเนื่องมากๆนะคะอ่าจริงๆเล่มนี้เป็นเล่มที่อิงสนุกกับมันมากนะคะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องราวของอย่างที่บอกมีความสืบสวนเนาะ มีเรื่องของอาชญากรรมอะไรแบบนี้นะคะ เหมือนคล้ายๆอ่านหนังสือแนวแบบพวก Ocean's Eleven อะไรเงี้ย เก่าไปไหมคะ <laughs> นะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกว่าอิงอาจจะไม่ได้ไปต่อกับเล่มนี้แล้วนะคะ ทั้งๆที่มาไกลเกินครึ่งแล้วนะคะ เพราะว่าหนึ่งก็คือมันอาจจะยาวไปนะคะ หรืออิงมองว่าถ้าจะอ่านให้ได้อรรถรสอิงอาจจะต้องเริ่มใหม่เลยตั้งแต่แรกนะคะ เพราะฉะนั้นที่อ่านไปแล้วครึ่งนึงก็อาจจะ เหมือนโมฆะเนาะตัดทิ้งไปอะไรเงี้ยค่ะ ก็ถ้าคิดว่าจะต้องหยิบมาอ่านใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ โดยเริ่มใหม่ตั้งแต่แรกเนี่ยมันก็อาจจะกินเวลามากๆนะคะ กับเล่มนี้นะคะ เล่มนี้นะคะก็อาจจะเป็นอีกเล่มหนึ่งที่ไม่ได้ไปต่อกับอิงนะคะ ซึ่งอย่างน่าแปลกใจมากทั้งๆที่เนื้อหาเป็นเนื้อหาที่อิงค่อนข้างชอบเลยแหละนะคะ กับเล่มนี้นะคะ อีกเล่มหนึ่ง Billion Dollar Whale ค่ะ ตามหัวข้อรีวิวนะคะ คือหนังสือสามเล่มนี้เป็นหนังสือที่ดีนะคะ ไม่ได้บอกว่าการที่อิงอ่านไม่จบแล้วมันไม่ดีนะคะ หรือว่าไม่ได้บอกว่าการที่เอออิงจะไม่ไปต่อกับเล่มไหนแปลว่าหนังสือเล่มนั้นคือไม่สนุกนะคะ ไม่ใช่ แต่อิงคิดว่าสามเล่มนี้นะคะ ในอนาคตอันใกล้นี้นะคะ น่าจะยังอิงน่าจะยังไม่ได้หยิบกลับมาอ่านซ้ำหรือว่าน่าจะยังไม่ได้ไปต่อกับอิงเลยนะคะ ส่วนใครนะคะที่อ่านจบหมดแล้วทั้งสามเล่มและอยากจะมารีวิวอัปเดตให้อิงฟังนะคะว่าแต่ละเล่มมันสนุกแค่ไหนนะคะ มาป้ายยาเพื่ออิงอ่านต่อนะคะ สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะ จริงๆทั้งสามเล่มมาเป็นเนื้อหาที่ทั้งสามเล่มนี้เป็นเนื้อหาที่อิงตั้งใจจะซื้อมาเก็บไว้เลยนะคะ เพราะว่าคิดว่า อ่าถ้าเกิดว่าอยากได้ความรู้อะไรเพิ่มเติมอาจจะมีการแบบเปิดซ้ำอะไรแบบนี้ค่ะแล้วก็คิดว่าแต่ละเล่มนะต้องใช้เวลาในการอ่านเยอะนะคะการยืมมาจากห้องสมุดอะไรเงี้ยอาจจะไม่ตอบโจทย์อิงเลยตัดสินใจซื้อมาเลยแต่ก็อย่างที่เห็นนะคะว่าซื้อมาเล่มหนาๆก็ไม่ได้แปลว่า <laughs> ไม่ได้แปลว่าเราจะอ่านจบในในคราวเดียวนะคะสามเล่มนี้นะคะก็จะยังอยู่ในกองดองของอิงต่อไปอีกสักพักใหญ่ๆนะคะแล้วก็อย่างที่บอกใครที่อ่านจบแล้วนะคะแล้วก็อยากจะป้ายยาเพิ่มเติมว่าอ่าอิงควรจะไปต่อกับเล่มไหนนะคะก็ สามารถเข้ามาคอมเมนต์นะคะ แนะนำป้ายยาอิงกันได้ด้วยนะคะ เราผัดกันป้ายยากันไปมานะคะ ในฐานะคนรักหนังสือเหมือนกันนะคะ ก็สำหรับ สาม เล่มที่ไม่ได้ไปต่อกับอิงนะคะ Sapiens ค่ะ The Bitcoin Standard แล้วก็ Billion Dollar Whale สาม เล่มนี้นะคะ ก็คิดว่าน่าจะใช้เวลาอีกสักยาวนานเลยนะคะ ในการจะหยิบกลับมาอ่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าตอนนี้กองดองของอิงเองนะคะ ก็เพิ่มเพิ่มพูนพะเนินทีเดียวนะคะ แล้วก็ การเลือกหยิบหนังสือมาอ่านในช่วงหลังของอิงเนี่ยก็เป็นการเลือกหยิบหนังสือที่ค่อนข้างจะตามอารมณ์นะคะ เพราะฉะนั้นในระยะเวลาอันใกล้นี้นะคะสามเล่มนี้ที่เนื้อหาค่อนข้างหนักนะคะ อาจจะยังไม่ได้อยู่ใน list นะคะ ในช่วงเวลาใกล้เคียงนี้อย่างที่บอกนะคะ ช่วงนี้อิงก็จะอยากได้หนังสือนิยายเป็นพิเศษนะคะ หลังจากที่ได้ คุณอ่านหนังสือของพี่ทอฟฟี่ชยาพิมพ์ไปนะคะ ก็ทำให้อิงรู้สึกว่าอิงอาจจะอยากกลับมาอ่านนิยายเยอะๆขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพิ่มความบันเทิงนะคะคลายเครียดนะคะ ประมาณนั้น ส่วนหนังสือที่เป็นแนวสาระนะคะ ก็อิงก็ยังจะไม่ทิ้งไปนะคะ ยังจะอ่านยังจะหาเวลาอ่านอยู่เพิ่มเติมนะคะ จริงๆมีอีกหลายเล่มที่ที่เป็นหนังสือเอ่อเรื่องราวความรู้ประวัติศาสตร์ต่างๆนะคะ ยังไงก็อย่าเพิ่งเลิกติดตามกันนะคะ อย่าเพิ่งเห็นว่าอิงรีวิวแต่นิยายนะคะ แล้วก็ใครที่ไปอ่านนิยายตามที่อิงป้ายยาได้ก็จะมีประโยชน์มากๆนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ อย่างที่บอกนะคะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าสามเล่มนี้ไม่ใช่หนังสือที่ไม่ดีนะคะ เป็นหนังสือที่ดีด้วยซ้ำนะคะ เพียงแต่ว่าอิงอาจจะเลือกไม่ไปต่อกับเขาทั้งสามเล่มในระยะเวลาอันใกล้นี้นะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ก่อนจากกันไปค่ะ ก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามดูคลิปนี้ของอิงนะคะ ทั้งมีทั้งหนังสือที่อิงชอบว่าอาจจะมีหนังสือที่อิงไม่ได้ไปต่อบ้างนะคะ ก็ถือว่ามาแชร์ข้อมูลกันละกันนะคะ แล้วก็ใครที่มีหนังสือดีๆนะคะ อยากจะแนะนำเข้ามานะคะ ให้อิงไปหาอ่านหารีวิวให้ฟังนะคะ ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะ ฝากติดตามอิงทุกช่องทางนะคะ inkeysbookpacker ค่ะ ไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้อิงไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ